ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผมช่อง No Name
Only you can
วัน นี้ผมก็จะมาเล่น ROV Mode Carano Chess นะครับ วันนี้ผมมาเล่น เผ่า
Only you can prevent glade
Berserker กับ Feral ไม่รู้ว่าดวงจะเข้าข้างไหมนะครับ ตัวยังไม่มานะครับผม ผมก็จะลอง เก็บตังค์ให้มันไปให้20ก่อน
What is my target? Master of the secret martial art.
อันนี้ผมอัดลงเป็นคลิปแรกนะครับผม พอดีผมก็เล่นมานานแล้วแหละ แต่ ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้ว อันนี้ผมมาเล่นเป็นเกมแรกด้วย ลองเผ่าแปลกๆ แต่ก่อนผมเล่นผมก็เล่นแต่บีทอะครับ ช่วงบีทมาแรงผมก็เล่นบีทบ่อยเหมือนกัน เก็บ30เหรียญแล้วกัน ต้นเกมยอมได้ก็ยอมนะครับ มันไม่ค่อยเจ็บสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวมันดาวยังไม่เยอะนะครับ เวลก็ แต่ละคนก็ยังน้อยอยู่ มันเลยลบน้อย ตัวที่จะเล่นก็ยังไม่ออกนะครับ
Battle is life.
เพิ่งมามีคิวเลน
Do you feel a draft?
ใน Berserker ผมก็จะเอาเล่นแค่ 4 ตัวเนาะ แต่ buff มันมี6อะครับ ตัวมันมี5 ผมก็เลยต้องตัดออกตัวหนึ่ง แต่ช่วงแรกๆก็ต้องเอามาแทนก่อน เพราะว่าวอลขาดออกยากมากนะครับ เพราะว่ามันตัว5บาทเนาะ ออกยากนิดหนึ่ง แต่คนที่จะเล่นตามผมนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะสำหรับคนที่เก็บแรงเนาะ แต่ถ้าคนไม่เก็บแรงก็ เล่นชิวๆได้นะครับ ผมว่ามันก็ไม่เลวนะสำหรับผม
Battle is life.
ตัวยังไม่ออกนะครับ ลองสุ่มอีกดีกว่า โอเมนมาแล้วครับ
I want this to be fun for the both of us.
ตอนนี้ก็ได้เป็น Berserker 2แล้วนะ ถ้าตาไหนเล่นตัวแม่งออกโคตรยากนะครับ ไหวไหมเนี่ย ไหวเปล่า ไม่น่าไหวนะครับ คิวเลนตาย ไม่ไหวนะ โอ้ ของก็ไม่ ของไม่ดีเลยนะครับผม มีดีแค่ตัดเลือดอันเดียวอะ 3 อย่างเนี่ย มา2ตัวเลย โอเค
I'm not.
แต่นี้ก็ไม่ไหว เจ็บต่อไป เจ็บไหม ไม่เจ็บหนักเท่าไหร่นะครับ ถือว่ายัง ไม่เจ็บมากเนาะ คิวเลน2ดาวแล้ว คิวกอดมาอีก1ตัว
You have no idea.
ผมจะให้ใครดีเนี่ย ฮายาเตะน่าจะแบกสุดแล้วนะ เฮ้ย เหมือนจะไหววะ จะ comeback แล้ว เฮ้ย ไม่ไหวนะครับ ลุกมาแล้ว
What is my target?
ตัวมันออกยากนะครับ ตัวมัน เหมือนมันหายากอะ ดวงไม่เข้าข้างนะตาเนี่ย คิวเลนก็ไม่ค่อยออก เฮ้ย เหมือนจะไหวเฉยว่ะตาเนี่ย เหมือนจะไหวนะครับ ไหวไหม ฮายาเตะมันแบกจัดเลย โอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับ
The sun shall vanquish darkness.
เผื่อได้ใช้นะครับยอน
The sun
ผมซื้อมา
shall vanquish.
อ้าว เออรอน3ดาว โอ้2ดาวนะครับ เออรอน2ดาวแล้ว ตอนนี้ผม ต้องเก็บเวลนะ ให้ถึงเวล8นะ แล้วก็ไปรีบหาวอลขาดนะครับ ถึงจะมีตัวแบกนะ
The universe unfolds around me.
เพราะว่าตอนนี้ตัวแบกผมไม่ค่อยมีเลยนะครับ มีไฮยาเตะมันเหมือนไม่ไหวเหมือนกันนะตัวเดียว เหมือนไฮยาเตะยังแบกไม่ไหวนะครับ เฮ้ย เกมนี้ผมว่าไหวนะ เริ่มไหวแล้วนะครับ ดูดิครับทุกคน ตัวแม่งออกโคตรยากเลย
Come to Papa!
ของก็กากนะ ผมไม่รู้จะให้ใครเลยของตอนนี้ เหมือนจะไหว ไหวไหม โอ้โห สกิลสุดท้ายไม่โดนนะ ถ้าโดนน่าจะไหวอยู่เมื่อกี้ ดูดีครับทุกคน ดวงไม่มีเลย ตัวไม่ออกเลยเมื่อกี้เนี่ย ผมอยากต้องการแค่วอลขาดตัวเดียวนะครับตอนนี้ แล้วก็คาเฟนี่อีกตัวหนึ่งเนาะ ตัวแบก2ตัวเลย ตัวเก่งๆเลยแหละ ทำไมไฮยาเตะเขาตีแรงจังวะ โอ้โห โอเมนเพิ่งมาตัวที่2นะ
I'm not going to hurt you.
ตอนนี้ผมเวล 8 แล้วครับ
I will see my destiny to the end.
แต่ตัววอลขาดยังไม่มานะ ออกยากชิบหายเลย เฮ้ย โดนเกาะสะท้อน โดนเผ่าโนแมน สะท้อนกลับ เรียบร้อยเลย เหมือนจะชนะแต่แพ้เฉย
This will not go unpunished.
ลิกเตอร์ มาก่อนวอลขาดนะครับ ผมจะเปลี่ยนดีไหม
No sense in running from me.
ผมว่าฮายาเตะไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ผมเลยเอาออกเนาะ มันแบกแค่ต้นเกมอะ แต่ต้นเกมเราก็เจ็บเยอะเหมือนกันนะ แต่ถ้าไม่มีฮายาเตะมาแบกนิดนึงเนี่ยนะ น่าจะเจ็บหนักเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้สมุดมาแล้ว2ดาวมา2ตัวพอดี วอลขาดจะไม่ออกจริงๆเหรอ ยัดให้เทลหมดเลยแล้วกัน มาหลอด2ดาว เอาผมแล้ว เฮ้ย รอด ต้องรอดดิ นึกว่าจะไม่รอดนะครับ ของ ก็ยังดีได้เคียวอยู่นะครับ ตอนนี้ของวอลขาดครบแล้วนะ เหลือแต่ตัวยังไม่ออก ผมจะเอามาลอดมาใช้ก่อนดีไหมเนี่ย
I've been waiting for this.
คาเฟนี่มา แล้ว ต้องไหวดิต้องไหวดิ เรียบร้อยเลยผม เราไม่เจ็บนะ ตัวดาวเดียวเหมือนกัน วอลขาดไปไหน โอ้โหโอเมน3ตัวเลย อ้าวมาแล้ว ยัดเลยยัดเลยจังหวะนี้ ต้องยัดของให้เขาแล้ว ผมเอาเอมิลี่ออกเลยนะ ได้ไหม
Let me show you what I can do.
เอาออกไปเลย เป็นไรหรอกไหวไหม วอลขาดมาต้องไหวดิ โดนอีกทีนึงวอลขาด เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย นิดเดียวเอง นิดเดียวจริงๆ หมุนก็หมุนไม่เจอนะครับ อุตส่าห์ผมกดเรื่อยๆเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ไม่มีตัวออกเลย โดด โดด เรียบร้อยอีกครับจังหวะนี้ เศร้าเลย จะรอดไหมเนี่ย เผ่า Berserker กับเฟเรลเนี่ยจะรอดหรือเปล่า
This will not go unpunished.
ลิกเตอร์2ดาวนะ ผมว่ารีบอัพขึ้นเวล9ดีกว่านะ จะได้ตันๆน่ะ จะได้หา วอลขาดรัวๆเลย ผมรู้สึกว่ามันออกยากมากเลยเนี่ย ย่อนมาอีกแล้ว ลิกเตอร์อีกแล้ว
This will not go unpunished.
ผมต้องการวอลคาร์ด วอลคาร์ด เอ้า อะไรวะเนี่ย อ๋อ บัตรเพิ่มดาวนี่หว่า มันมาใหม่เหรอ เฮ้ย เจ๋งว่ะ ผมเพิ่งเล่นตาแรกนะครับ ไม่ต้องสงสัยผมเลยงงมันคืออะไร ให้ดับ เป็นบัตรเพิ่มดาวนะ คาเฟนี่ คาเฟนี่ ยิงหน่อยเพื่อน ใส่ skill สักทีนึง สวย วอลขาดแบกแล้วนะ 2 ดาว แบกแล้ว เดอะแบกแล้วจ้า Go to comeback เลือดเหลือ 25 นะ จะมา comeback ตอนเลือดน้อยมาก เอาเป็นทอย ดีไหมเนี่ย ให้คาเฟนี่ไป ให้มันได้สาด skill สักทีหนึ่งก็พอละ ผมให้มั่วซั่วมากเลยตอนนี้ ไม่รู้จะให้ใครเลย โดดไปแล้วทีนึง ยิง skill คาเฟนี่ skill เพื่อน skill สักทีเดียว โดด ม้าโดด ตายหมด สวย damage 24,000 เลยนะ วอลขาดตัวเดียว ตอนนี้เหลืออยู่ 7 คน ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะได้ top 4 เลยนะ ผมว่าน่าจะติด top 4 ชัวร์ๆแล้ว เพราะว่าบอลขาดเรา2 ดาวแล้วอะ มีตัวหนึ่งเหลือ3กับเหลือ4ตัด2คนไปก็จะเหลือ6เอ้ย เหลือ5ผมว่าติดท็อป4แน่นอนนะครับ แต่ต้นเกมยากนิดนึง พอหลังๆมาเริ่มสบายแล้ว น่าจะวินรัวๆนะจังหวะนี้ เริ่มวินรัวๆแล้วนะครับ ตอนนี้ใครก็หยุดไม่อยู่ ผมว่ามีไอ้ที่1คนเดียวนี่แหละ ดูทรงแหละ น่าจะกินมันยากแหละ ผมจะเอาอีกตัวหนึ่งตัวไหนดีเนี่ย หมึก ได้อยู่มั้ง เฮ้ย เหลือ4เหลือ3อะไรครับเนี่ย โอ้โห ที่1โอ้โห มีบอลด้ามด้วย โอ้โห จบเลย จบเลยผม จบแน่ โอ้วอลขาดโดนหุบ ต่อไปผมต้องหาเบลดัมแล้วเนี่ย ต้องหุบคืนนะครับ งั้นไม่ไหวนะ ที่3ชัวร์ๆแล้วนะครับ เอาหมึกมาอีกตัวไว้ หาเรื่อยๆ
Battle is life.
เอาคาเฟนี่มาแล้ว
I've been waiting for this.
ขออีกตัวหนึ่งคาเฟนี่ คาเฟนี่2ดาวก็น่าจะ ไหวอยู่นะ ชาร์จสกิล ยิงกับพวกมังกรทำไมมันยิงแรงจังวะครับเฟนี่ ยิงใส่คนละเบาเบา กดดู damage มีนิดเดียวเอง โอเมนมาอีกหนึ่ง
I'm not going to hurt you much.
เบาดั้ม ผม เล่นบอลดัมดีกว่านะ ผมเห็นมันหุบแล้วเมื่อกี้เนี่ย น่ากลัว ขายไปหมึก ไม่เล่นหมึกหรอก ผมใส่ให้บอลดัมอันหนึ่งพอนะครับ ให้มันได้หุบแล้วมันก็ตายไม่เป็นไรนะ ให้มันได้หุบสักทีหนึ่งก็พอละ
Light is fleeting. Darkness
ตอนนี้เลือดผมเหลือ4นะ น่าจะได้ที่3ว่ะ เฮ้ย ตีนี้เราต้องรอดดิ 6 ไป3นะ ไหวไหมเนี่ย โดดดิ พอขาด อ้าว รอดนะครับ มาดี มาดี รอดเฉยอะครับ สมุด สมุดให้คาเฟนี่นะ ให้ลิกเตอร์ อ้าว ไอ้นั่นตายเลย โอ้โห ผมว่าสู้เขาไม่ได้หรอก เลือดเขาเหลือตั้ง50เราเหลือ4 แพ้ตาเดียวจบเลย เขาดันเสมอก็จบแหละ ดันให้เวลาหมด ยืนชนกันด้วย โอ้โห เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย น่าจะได้ที่2นะทุกคน โดดดิ โอ้โห โดด โดด โอ้โห โดนสตันเรียบร้อยนะ ไปหวัน เฮ้ย ได้โดดอีกทีด้วย เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยจนได้ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ